ครับพี่น้องครับตอนนี้มาหอดหมอง สถานที่ถ่ายทำสวยงามแล้วสวยงามครับ ส่วนใหญ่ไอ้ หนังหลายๆเรื่องก็จะเข้ามาถ่าย
สวนถ้ำ
สวนถ้ำอยู่กาฬสินธุ์ เป็นสถานที่หมองหนึ่งที่ พวกบรรดาที่สร้างหนังอ่ะเขาจะมาถ่ายทำหลายๆเรื่องอ่ะ
หน้าขี้
ที่ราคาพี่น้องหันมาเมืองไทยก็เลยพี่ครับ สถานที่กว้างขวางครับแต่ก็หลายๆมุมครับหลายหลายไร่ครับเป็นร้อยๆไร่พุ่นละ เขาจะตกแต่งไว้ท่า เป็นที่ มาท่องเที่ยว ศึกษาเบิ่ง สำหรับพี่น้องบ้านเฮาเด้อ
คนสมัยแต่เก่า
มีเวลาก็
บ้านทรงสมัยแต่เก่าแต่ก่อน
มันส่งโบราณโบราณล่ะโดยส่วนใหญ่มันสิบ่ยั่งเด้ มันสิบ่มีบัดนี้
เปิดรถให้อีพ่อ
ผมก็เลย ทีมงานพามานี่ล่ะเพิ่ง ถ่ายช็อตขอรอแค่เลยครับสวยงามครับดูกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวกันมาเบิ่งกันนะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำหลายๆอย่างนะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ เบิ่งเอานะครับฝากให้พี่น้องแฟนเพลงสุขสุขคน นะครับที่โดยเฉพาะ นักแสดงทุกๆท่านนะอย่างที่ถ่ายทำมิวสิกต่างๆก็มานี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็ยัง สร้างความสวยงามให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่สวัสดีครับ
เอาเชิญครับ ครับ เชิญเชิญ
ผมมาเบิ่งมองสถานที่สวยงาม สวยงามหลาย
เจ้ายังบ่เห่าได้นี่
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ ว่าเล่นก็ดีตัวแนวมูเนี่ย
สวัสดีครับทุกท่าน
ไปเลยนะไม่ยอม เดี๋ยวขอเวลาครับเป็น นี่แป๊บนึงครับพี่น้องเด้อ
ผมเล่นกับญี่ปุ่น
พูดหลายครับของสถานที่ ให้ทำหลายแท้ๆมันต้อนรับแขก
เลยอาบน้ำ ซาผม
เดี๋ยวค่อยเบิ่งแท็กต่อไปโอเค
ไปตกงานก่อน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งแท็กต่อไป
งวดเทคต่อไปครับ